กระผมอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทย ต่อรายงานผลการพิจารณาศึกษาญัตติเรื่อง แนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือน อย่างยั่งยืน และปัญหาค่าครองชีพ ท่านประธานที่เคารพครับ เรื่องหนี้สินเนี่ยเป็นมหากาพย์ เป็นภาระร่วม ของคนไทย หลายกลุ่มด้วยกัน ก็ต้องขออภิปรายเริ่มต้นให้มีความอุ่นใจ และสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมกับพี่น้องประชาชนครับว่า ท่านไม่ใช่คนเพียงคนเดียวหรือกลุ่มเดียวครับ ที่มีภาระหนี้สินสสเองครับ ก็ประสบปัญหาหนี้สินเช่นกัน ท่านสสธีรชัยแสนแก้วบอกนะฮะ ว่ากว่าจะเป็นสสได้กู้ทุกอย่างครับยกเว้นไม่กู้อย่างเดียวคือกับระเบิดครับ มีธกสกู้ธกส กู้ออมสินโปะธกสเอาธกสไปโปะอาคารสงเคราะห์ เพราะฉะนั้นเป็นภาระปัญหาร่วม แล้วเรื่องปัญหาหนี้สินเนี่ย เราไม่สามารถมองแบบแยกเป็นส่วนๆได้ครับ เราต้องมองแบบเชื่อมโยง สอดประสาน วิเคราะห์แบบองค์รวม จะทำให้เราได้เห็นและเข้าใจสภาพของปัญหาหนี้สินที่แท้จริง ท่านประธานครับ ปัญหาหนี้สินเนี่ยบางทีมันเคราะห์ซ้ำกรรมซัด มาพร้อมๆกับปัญหาหนี้นอกระบบ มีหนี้นอกระบบแล้ว ก็ต้องถูกล่อลวง มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์แทรกเข้ามาด้วย ถ้าพูดถึงคอลเซ็นเตอร์ก็ต้องนึกถึงบัญชีม้าครับ เขาบอกว่าลักษณะข้อสังเกตของบัญชีม้ามีสองประการครับ ข้อที่หนึ่ง ลักษณะบัญชีม้าคือมักจะไม่มีเงินคงค้างในบัญชีครับ ท่านใดเป็นลองสังเกตนะ ลักษณะบัญชีม้าข้อที่หนึ่งไม่มีเงินคงค้างในบัญชี สองลักษณะการเข้าของเงินจะเข้าครั้งเดียวและออกครั้งเดียวเข้าอย่างรวดเร็วและออกอย่างรวดเร็ว ฟังตรงนี้ท่านสงสัยแล้วครับว่าหรือบัญชีของเราเป็นบัญชีม้าครับ เพราะลักษณะการรับรายได้เป็นลักษณะแบบนั้นครับ บางคนพูดปลอบใจตัวเองครับ ว่าปัญหาหนี้สินเนี่ยมันต้องแก้ เชิงระบบครับ แต่เราก็พบว่าถ้าเราแก้เชิงระบบไม่สำเร็จเราก็ไม่ควรจะไปล้อเล่น กับระบบ บางคนประกาศให้สบายใจครับ ว่าเงินเนี่ยมี มีพอที่จะสามารถใช้ชีวิตได้จนตายครับแต่มีข้อแม้ค่าครองชีพสูงสุดในโลกครับ บางปีอยู่อันดับหนึ่งบางปีตกลงมาสองบางปีสลับขึ้นไปเป็นหนึ่งครับก็คือฮ่องกงครับ รองลงมาคือสิงคโปร์ ตามด้วยอันดับสามครับซูริกสวิตเซอร์แลนด์ ถ้าเอามาจัดเรียงกันหนึ่งร้อยสี่สิบหกประเทศทั่วโลกก็พบว่าประเทศไทยอยู่อันดับเจ็ดสิบเก้าครับ ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ ไปจัดในอาเซียนสิบประเทศพบว่าประเทศไทยมีค่าครองชีพพุ่งสูงขึ้นเป็นอันดับห้าของอาเซียน สิ่งที่เราต้องให้เชิงอัดอธิบายในสาระสำคัญก็คือว่าค่าครองชีพที่เอามาวัดเนี่ย ดูจากอะไรก็ไปดูค่าใช้จ่าย หลักๆค่าใช้จ่ายในการอุปโภคบริโภค ไปดูค่าอาหาร ไปดูค่าเดินทาง ไปดูค่าสาธารณูปโภค ถามว่ารัฐบาลชุดที่เพิ่งผ่านพ้นไปเนี่ยนะครับรัฐบาลเศรษฐาทวีสินแต่ก็มาในปรัชญา แก้ไขปัญหาหนี้สินเชิงระบบและเชิงโครงสร้าง ก็คือการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้และขยายโอกาส สามกลุ่มคำนี้ ไม่ได้หมายความว่าทำคนละทีนะครับต้องทำพร้อมๆกันและหวังให้ส่งผลสะท้อนและตกกระทบเชื่อมโยงกัน ไปพร้อมๆกันนั่นหมายความว่าลดรายจ่ายแล้ว ก็ต้องหาทางไปเพิ่มรายได้เพื่อจะขยายโอกาสต่อไป รัฐบาลเศรษฐาเข้ามา ทำอะไรบ้าง ถ้าทุกท่านจำได้เนี่ยนะครับครม.ก็เห็นชอบมาตรการในการลดค่าครองชีพ ลดภาระให้กับประชาชนทันทีครับ ลดค่าไฟฟ้า ลดค่าน้ำมัน หรือแม้แต่ในวาระท้ายๆของรัฐบาลเศรษฐาทวีสิน ก็มีความพยายามครับที่จะตรึงราคาดีเซล ให้อยู่ที่ไม่เกินสามสิบสามบาทครับ พยายามจะลดค่าไฟ ลดราคาค่าก๊าซครับ นี่คือความพยายามในการที่จะลดรายจ่าย ประเด็นข้อสังเกตต่อไปก็คือว่า รัฐบาลเศรษฐานะพยายามท้าทาย กับการทำงานของรัฐบาลตัวเองครับ challenge ครับประกาศเลยครับ ว่าภายในรัฐบาลเศรษฐานั้นจะต้องแก้ปัญหาหนี้นอกระบบให้จบครับ ปรากฏว่าแก้ไปแก้มาครับภารกิจของนายกเศรษฐาจบก่อนการแก้หนี้ครับ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่า ฝันจะสลายความหวังจะพังทลายครับ การแก้ปัญหาเชิงระบบเชิงโครงสร้าง ยังเดินหน้าต่อไป สิ่งที่เราต้องเห็นก็คือว่าการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างหรือเชิงระบบนั้น ต้องทำ พร้อมๆกันขยับพร้อมๆกันทุกภาคส่วน ก็ต้องขอชื่นชมนะครับในรายงานฉบับนี้ซึ่งก็เป็นระดับนักปราชญ์ราชบัณฑิตเป็นครูบาอาจารย์มาช่วยเขียนให้เราได้อ่าน แนวทางนี้ผมเชื่อว่าอย่างน้อยครับก็จะเป็นแสงสว่างให้พวกเราได้เดินตาม และมีความหวังว่าจะแก้ปัญหานี้ได้สำเร็จ ผมขอเรียน ท่านประธานด้วยความเคารพนะครับว่า แม้รัฐบาลเศรษฐาครับ จะยังปฏิบัติภารกิจนี้ไม่ครบถ้วน และมีเหตุต้องพ้น จากการเป็นนายกรัฐมนตรี ผมคงไม่ใช้คำว่ายักไหล่แล้วไปต่อครับเพราะมีเพื่อนสมาชิกใช้ไปแล้ว ผมขออธิบายปรากฏการณ์นี้ว่า ยักคิ้ว แล้วหิวใจครับ พรุ่งนี้ครับพบกับนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ที่จะแก้ปัญหาหนี้เชิงโครงสร้างและแก้ทั้งระบบขอบคุณครับ